Hi everyone กลับมาพบกับ ครูอ้อม Reading อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ จากผลโหวตของแฟนคลับ KruAom Channel ปรากฏว่าหน้ากากสีม่วงนี้ชนะเลิศนะคะ ดังนั้นเพื่อเป็นการเอาใจแฟนคลับ เราก็จะใส่หน้ากากตามผลโหวตของแฟนคลับนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับการอ่านตัวอักษรกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เราปิดตัว C นี้ไว้ก่อนนะคะ A ออกเสียง แอ N ออกเสียง N A ออกเสียง แอ N ออกเสียง N แอ N N แอ N N เอาตัวอักษร C ไปใส่ข้างหน้า อักษร C ออกเสียง เค เค N can เค N can แปลว่า กระป๋อง เฟ N fan เฟ N fan fan แปลว่า พัด หรือพัดลมก็ได้ เม N man เม N man man แปลว่า ผู้ชาย เพ N pan เพ N pan pan แปลว่า กระทะ V N van V N van van แปลว่า รถตู้ อ่านตามแม่ครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ Can fan man pan van อ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมยัง อ่านพร้อมกันนะคะ Can fan man pan van ติดตามคลิปการอ่านอักษรภาษาอังกฤษ ที่ช่อง KruAom Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และก็กดไลค์ ยกเว้น unlike ไม่ต้องกดนะคะ See you again next clip. Bye.